เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ อยู่กับผมโป้ยน้ำเมฆ Snap เหมือนเดิมครับผม วันนี้ครับมา guideline การแต่งรูปรถตอนกลางคืนนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปแต่งกันนะครับ ขออธิบายสั้นๆ แค่นิดเดียวครับ อยากจะบอกว่าเวลาที่เพื่อนๆไปถ่ายรูปรถตอนกลางคืนมาแบบในรูปเนี่ยครับ อยากให้เราถ่ายเป็นแนว under นะครับ ก็คือถ่ายให้มันมืดกว่าความเป็นจริงสักนิดหนึ่งครับ มันจะทำให้เราแต่งภาพได้ง่ายนะครับ เพราะว่าบางทีเราถ่ายเป็นแนวแบบ over หรือว่าสว่างเกินเนี่ย มันก็แต่งยากเหมือนกันนะครับอ่ะพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับกับการแต่งรูปรถตอนกลางคืนอัปเดต 2021 ครับผมมา เริ่มแรกครับเปิดเข้ามาเลยครับแอป Lightroom บนโทรศัพท์คือมือนะครับ เอ้ย โทรศัพท์มือถือนะครับ เสร็จแล้วครับพอเข้ามาเรียบร้อยครับ เลื่อนมาครับปึ๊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 บให้เข้ามาที่แสงกันก่อนเลยครับ พอเข้ามาที่แสงแบบนี้ครับ แน่นอนครับ ผมบอกให้ถ่าย under ใช่ไหมครับ ก็มาเพิ่มการรับแสงครับมาทางขวาครับปึ๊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 บเพิ่มให้ภาพสว่างขึ้นมาประมาณนึงนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับให้ปรับค่า contrast เนี่ยมาทางซ้ายนะครับ ภาพเราจะเน้น contrast บางๆนะครับ ไม่เน้น contrast จัดนะ ก็ลบ contrast ประมาณสัก 20 ครับปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วค่าไฮไลท์ครับ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ ในรูปนี้เป็นรถสีขาวใช่ไหมครับ จุดสะท้อนเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะครับ สมมุติถ้าไฮไลท์มันสูงแบบนี้ เห็นไหมครับว่าประตูรถหายไปแล้วนะครับ มองไม่เห็นแล้ว ใครที่ถ่ายมาแล้วเป็นรถสีขาวนะครับ หรือว่าสีอื่นๆก็แล้วแต่ที่แสงกระทบมันเยอะนะครับ ให้ลดไฮไลท์มาทางซ้ายครับ ตรงนี้ไม่ตายตัวนะครับ ลดเท่าที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าว่ามันโอเคนะครับ ไม่สะท้อนจนเกินไปอ่ะอย่างภาพนี้ผมลดไฮไลท์ที่ 15 นะครับ ปรับค่าเงาให้มันจางลงสักนิดนึงด้วยการดึงมาทางขวาประมาณบวก 10 ถึง 15 ครับ ไม่เกินจากนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ในหัวข้อของแสงครับ เราจะไปต่อกันที่หัวข้อ Effect ครับ เข้ามาที่ Effect เรียบร้อยนะครับทำยังไงดีล่ะ ก็ปรับพื้นผิวบวกขึ้นมาประมาณสักบวก 10 ครับ ปรับความชัดประมาณบวก 10 เช่นกันครับ เสร็จแล้วให้ดูตรงลบหมอกควันนะครับ ค่าลบหมอกควันเนี่ยดึงขึ้นมาประมาณ 30 ถึง 40 แต่ไม่เกิน 50 ครับ ผมจะดึงที่ประมาณ 40 นะครับ จะเห็นว่าภาพเนี่ยสวยขึ้นเลยนะครับ พอดึงลบหมอกควันนะอ่ะเสร็จแล้วครับ เราไปที่หัวข้อสีกันครับ ตรงหัวข้อสีนะครับ ตรงนี้ให้เราปรับในส่วนของความสดกับความอิ่มขึ้นมาอย่างละนิดนึงเพื่อให้สีมันสดขึ้นนะครับ ผมจะเปิดขึ้นมาอย่างละประมาณบวก 10 นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะไม่เกินนี้ครับ ไม่เกินบวก 10อ่ะประมาณนี้นะครับ กลับไปที่แสงอีกหนึ่งครั้งครับ ผมรู้สึกว่าพอปรับแล้วมันมืดลงไปหน่อยก็ดันการรับแสงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ ก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ กลับมาที่สีอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดไปที่การเกลี่ยครับ ทีนี้การเกลี่ยสีเนี่ยมันจะมีอยู่นี่เห็นไหมครับปึ๊บ อันนี้เงา อันนี้สีโทนกลางก็คือโทนกลางของภาพนะครับ อันนี้คือไฮไลท์ครับ อันนี้คือโดยรวมของภาพครับ ตรงการเกลี่ยเนี่ยผมเคยบอกวิธีการเกลี่ยไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้ลองไปย้อนดูได้นะครับ ก็ถ้าต้องการให้ภาพมันมีอย่างเช่นภาพนี้ถ่ายในปั๊มใช่ไหมครับ แล้วอยากให้ภาพมันออกแนวแบบสีไฮไลท์เป็นฟ้าๆนิดนึงเนี่ยก็ให้ดึงลงมาครับปึ๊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 บ เห็นไหมครับ มันจะได้สีไฮไลท์ที่มัน ดูแบบนุ่มลงแล้วก็ติดแบบออกแนวแบบฟ้าๆนิดนึงครับเนี่ย แต่ถ้าดึงมาทางนี้เห็นไหมครับอ่ะลองดูตามรูปเลยครับ ผมดึงตามสีให้ดูเลยดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายกว่านะครับ เห็นไหม อ่ะค่าไฮไลท์หรือว่าจุดสะท้อนเนี่ย มันก็จะเป็นสีตามที่เราดึงนะครับ ซึ่งในปั๊มเนี่ยผมอยากให้มันติดแบบฟ้าๆดูสบายตานิดนึง ผมก็จะดึงลงมาข้างล่างนิดนึงครับแบบนี้ ซึ่งผมก็จะดึงแค่ไฮไลท์นะครับ ส่วนของโทนกลางแล้วก็เงานะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ย ผมจะปล่อยไว้ที่เดิมนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปครับปึ๊บ ภาพนี้เราเอาประมาณนี้ก็พอครับ เดี๋ยวดู before after กันดีกว่าครับ ว่ามันแตกต่างมากน้อยสักแค่ไหนครับ อันนี้คือภาพ before นะครับ ก่อนจะทำการปรับใดๆทั้งสิ้นทั้งหมดครับ แล้วนี้คือภาพ after ที่ผมทำการปรับไปเมื่อสักครู่ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นแนวทางการแต่งรูปรถตอนกลางคืนที่ผมอัปเดตให้ในปี 2021 นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปต่อไปนะครับ อาจจะเป็นอัปเดตเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 นะครับ ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เชื่อว่าคนทำ Content แนวแต่งรูปรถเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คนดูก็ไม่ได้เยอะตามด้วยนะครับ ก็คงจะ เหนียวแน่นแน่นหนากันอยู่กับคนที่ดูกันเดิมๆนะครับ ก็ฝากด้วยครับ หรือว่าใครที่เข้ามาแล้วชอบ Content สไตล์แต่งรูปรถรถซิ่งอะไรแบบนี้ก็ฝากกด Subscribe ผมสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานตรงนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ